คนที่จะให้อนุทินเป็นเนี่ยไม่ใช่พรรคเพื่อไทยนะทักษิณ แต่คำถามก็คือว่าพวกอนุรักษ์เดิมเนี่ยจะปล่อยให้เพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลตลอดไปหรือไม่
เออ
อันนี้เป็นคำถาม
หรือจะมีตัวละครใหม่เข้ามา
อันนี้จะมีตัวละครใหม่แล้วผมว่าปัจจัยการเมืองประเทศไทยเนี่ยถ้าไม่พูดปัจจัยภายนอกไม่ได้ถามว่าคุณอนุทินเป็นได้ไหมนายกเป็นได้ เหมาะสมกว่าจริงๆเหมาะสมกับคุณเศรษฐาด้วยซ้ำไปถูกไหมครับดูจากประสบการณ์ผ่านทางการเมืองมาเป็นรัฐมนตรีเป็นอะไรมาเหมาะสมกับคุณหนูอุ๊งอิ๊งด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นถามว่าคุณอนุทินพร้อมไม่เป็นในใจคิดไหมจะเป็นคิดอยู่ตลอดเวลาแต่ยังไม่ถึงเวลาที่แสดงออกเพราะฉะนั้นนี่ผมก็เชื่อว่าถ้ามีกลุ่มอนุรักษ์เดิมเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนายกคือเอาเศรษฐาออกไปผมก็ไม่เชื่อนะว่าทางเพื่อไทยเนี่ยจะคนต่อไปก็คือคุณหนูอุ๊งอิ๊งผมว่าจะเป็นฝั่งของอนุรักษ์เดิมก็คือคุณอนุทินจะขึ้นมาแทน เพราะผมว่าเขาจะต้องให้เพื่อไทยอยู่ตรงนี้เพื่อชั่วคราวเท่านั้นเองเพื่อให้มีโอกาสเปลี่ยนถ่ายไอ้อะไรอำนาจของฝ่ายอนุรักษ์เดิมได้มีโอกาสขึ้นครองอำนาจในในอนาคตนี้
คือเขาก็ไม่ปล่อยให้เพื่อไทยเป็นแกนนำส่งคนของตัวเองเป็นนายกตลอด
ตลอดไป เขาก็ไม่ไว้ใจผลสุดท้ายเขาก็ไม่ไว้ใจหรอกนะครับว่าว่าจะอยู่ได้ยังไงแต่คุณอนุทินเนี่ยเขาไว้ใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ขึ้นอยู่กับจังหวะเวลาว่าจะต้องเปลี่ยนผู้เล่น
ใช่ใช่ใช่แล้วถ้า
ใหม่ เปลี่ยนผู้นำใหม่ทางฝ่ายนี้
ถ้าเปลี่ยนผู้นำใหม่เนี่ยไม่มีโอกาสหรอกคุณหนูอุ๊งอิ๊งของของพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะเป็นอีกซีกหนึ่งได้มีโอกาสจัดแล้วถามว่าเพื่อไทยจะไปจับก้าวไกลได้ไหมไม่มีทางเพราะคุณถูกล็อกให้อยู่อีกซีกหนึ่งแล้ว
เพราะ เพราะเพื่อไทยจะอาศัยความยิ่งใหญ่ในอดีตมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียว
ไม่ได้แล้วไม่เกิดขึ้นแล้ว
มันไม่เกิดขึ้นแล้วถูกไหมครับอาจารย์
ครับ
คุณไม่สามารถกำหนดเกมแบบนั้นได้แล้ว
ครับ เพราะฉะนั้นคุณจากคุณเศรษฐาแล้วโอกาสไปถึงคุณหนูอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับไม่มีโอกาสเลยนะครับเพราะว่า
ส่วนโอกาสที่อาจารย์บอกว่าที่มันจะเป็นข้อขัดแย้งในอนาคตคือเพื่อไทยไปจับมือกับก้าวไกลเนี่ยหมายถึงในสภาชุดนี้หรือการเลือกตั้งครั้งหน้า
การเลือกตั้งครั้งหน้าครั้งนี้ไม่มีการเปลี่ยน
โอเคสภาชุดนี้จบเลย
จบเลยและครั้งนี้ถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงนายกเนี่ยจะเป็นเปลี่ยนอีกซีกหนึ่งถ้าผมถาม คุณวราวิทย์อย่างนี้ถ้าสมมุติว่าเพื่อไทยเนี่ยไม่จับซีกนี้แล้วเนี่ยจะไปจับกับใคร จะไปกับก้าวไกลเหรอมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาจับตัวที่ผูกติดกันเรียบร้อยแล้วระหว่างฝ่ายอนุรักษ์เดิมก็คือพรรค
ก็จะอยู่ในซีกนี้
ใช่ใช่เพื่อจะเปลี่ยนซีกไม่ได้แล้ว
อืม
นะครับก็ถูกล็อกตัวไว้แล้วถูกขังเข้าไปแล้ว
อืม
นะครับต้องกรอบความคิดให้เป็นตัวแทนแล้วมันเป็นสงครามตัวแทนไปแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้น
ยกเว้นว่ายกเว้นว่าเลือกตั้งครั้งหน้าก้าวไกลสามารถ เกินสองร้อยห้าสิบจัดตั้งรัฐบาลได้สมมตินะ
อ่าอันอันอันอนาคตแต่ ปัจจุบันเนี่ยในช่วงการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อไทยเนี่ยถูกล้อมครอบไว้ล้อมไว้อยู่ในคอกแล้ว
ต้องเดินตามนี้เท่านั้น
ใช่ต้องเดินตามเส้นทางนี้แล้วเพราะฉะนั้นถ้าคุณเปลี่ยนจากตรงนี้แล้วเนี่ยโอกาสที่จะเป็น คุณหนูอุ๊งอิ๊งเนี่ยน้อยมากนะครับในความคิดผมนะอาจจะผิดก็ได้
ครับ
และผมถามว่า อะไรที่จะกำหนดให้อนุทินขึ้นมันมีหลายปัจจัยปัจจัยภายนอกก็ได้ทหาร มีโอกาสไหม นกรในขอในคอมีโอกาสไหมถูกไหมครับแล้วอนุทินเนี่ยห้ามมองข้ามเป็นเด็ดขาด เพราะทำไมผมพูดถึงจะเป็นอนุทิน
ครับ
คนที่จะให้อนุทินเป็นเนี่ยไม่ใช่พรรคเพื่อไทยนะคุณทักษิณเพราะหนึ่งลูกสาวไม่พร้อม
อ่า
นะครับแล้วก็ทักษิณเนี่ยเป็นคนกำหนดเกมของการเมืองของพรรคเพื่อไทยเพราะฉะนั้นถ้ามีการเปลี่ยนตัวเนี่ยผลสุดท้ายเนี่ยคุณหนูอุ๊งอิ๊งไม่ได้ขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทักษิณก็จะบอกว่าจะส่งไม้ต่อใคร
เป็นการตัดสินใจในกลุ่มนี้เหมือนกัน